ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เผยโฉมออกมาแล้วสำหรับ Lenovo Legion Y700 แท็บเล็ตเกมมิ่งหน้าจอใหญ่ขนาด 8.8 นิ้ว อัตรา refresh rate ถึง 120 Hz เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทางผู้บริหารของ Lenovo ได้ออกมาปล่อยภาพของแท็บเล็ตเกมมิ่งที่มีหน้าจอขนาดกำลังดี ออกมาเป็นการเรียกน้ำย่อยของแฟนๆไปรอบหนึ่งแล้ว และล่าสุดทาง Lenovo ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์อย่างเป็นทางการของแท็บเล็ตรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ โดยจะมีชื่อว่า Lenovo Legion Y700 เผยทั้งรูปร่างหน้าตาแบบเต็มๆ พร้อมกับสเปคของหน้าจอ แต่ก็ยังอุบสเปคส่วนอื่นๆ และฟีเจอร์ต่างๆ เอาไว้รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีครับสำหรับโปสเตอร์ของ Lenovo Legion Y700 ที่เราได้เห็นกันคราวนี้ ได้เผยดีไซน์ของแท็บเล็ตเกมมิ่งรุ่นดังกล่าวแบบเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นขอบจอบนล่างทางแนวนอนที่บางเฉียบ ส่วนว่าขอบด้านซ้ายและขวายังเว้นที่เอาไว้หน่อยให้จับเล่นเกมได้สะดวก ส่วนด้านหลังจะมีกล้อง 1 ตัวและแฟลชอีก 1 ตัวครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลคร่าวๆว่าบนโปสเตอร์ที่บอกสเปคหน้าจอเอาไว้ว่ามันจะมีขนาดอยู่ที่ 8.8 นิ้ว ความละเอียด 2560 คูณให้ 1600 จะรองรับ DCI P3 100% และ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz และจะมี Touch Sampling Rate อยู่ที่ 240 Hz ครับ จะเพิ่มความไวในการตอบสนองจากการสัมผัสบนหน้าจอได้มากขึ้น และส่วนระบบเสียง ก่อนหน้านี้ทาง Lenovo ก็เป็นฝ่ายปล่อยภาพออกมาเผยให้เห็นขอบเครื่อง Lenovo Legion Y700 ที่แปะโลโก้ JBL บวก Dolby Vision Atmos เอาไว้ด้วยครับ แต่แน่นอนแล้วว่าทางแท็บเล็ตรุ่นนี้จะจัดเต็มทั้งระบบภาพและระบบเสียงแน่นอนครับ แต่แอบเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่มีสเปคเครื่องว่าจะเร็วแรงแค่ไหน แต่ก็คาดว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้อาจจะมากับชิป Snapdragon 871 ก็เป็นได้ หรืออย่างน้อยๆ ก็ขอเป็นชิป Snapdragon 8 Series แล้วกัน ซึ่งก็ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งครับ แต่ยังไงยังไงก็น่าจะถูกใจคนอยากได้แท็บเล็ต Android ที่เครื่องแรงๆ แต่จอไม่ใหญ่มากแน่นอนครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบใจ สบายดี